อยากจะพูดอันหนึ่งให้ฟังว่า เมื่อเราเป็นปุถุชนมันเหมือนกันหมด ไม่ว่าหญิงว่าชายไม่ว่าพระไม่ว่าฆราวาสจิตใจที่ยังเป็นปุถุชนมันเหมือนกันหมด มันตกอยู่ภายใต้อำนาจสัญชาตญาณ ซึ่งมันมีกับเนื้อกับตัวกับจิตกับใจมาหลายแสนชาติ สัญชาตญาณสี่ประการ อาหาระนิทาพยะเมถุนันจะสามันเนตปสุภินรานัง การกินอาหาร การนอนหลับ การหวาดกลัวต่อภัยอันตรายความเป็นความตาย การสืบพันธุ์ระหว่างเพศ สี่อันนี้มีทั้งคนและสัตว์ ปุถุชนก็มีเต็มเปี่ยม สี่อันนี้มันเป็นไปเพื่อความดำรงอยู่ของชีวิตและการสืบต่อของชีวิต